สบายดีพอแม่พี่น้องเอฟซีมดทุกคนพบกับโงฟาม่่้าเหล่าเนื้อเนะมื่อน,นี้ก็บโไดมีย่างไล่นะทุกคนฟร์มจะพาทุกคนมาเที่ยวมาเบิง์วิวที่ชัดยูบานฟาร์มเนาะบานฟาร์มจะมีซื้อว่าบานผ้า,า้างเนาะตัวนี้นี้จะเป็นผ้า,า้างเนาะทุกคนนี่เลยบานฟาร์มจะอยู่กองผ้าเนาะทุกคนทีเสื้อว่าบานผ้า,า้างจะได้มาจากผ้าตัวน,นี้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นบริเวณค้างทางเนาะนี่เลยจะเป็นวิวงามๆนะตัวนี้จะเป็นผ้าเสื้อเด้อทุกคนผ้าสางกับผ้าเสื้อจะติดกันเลยเนาะยามฝนตกจะเป็นแบบนี้เลยเนาะทุกคนมีขี้ฝุ่นขี้ตมอันนี้จะเป็นซ้ามแย่ซ้ามแยกแยกไปทางนั้นจะเป็นบานห้วยแกงเนงะทางที่ฟาร์มไปนี้จะเป็นแยนกไปทางห้วยดก เวลาที่ฟาร์มทายนี่ก็คือส่วงร่างฝ้นตกเนาะทุกคนฝ้นตกเสาปื๊บแล้วฟาร์มก็มาเลยเนาะในกำลังใดบรรยากาศดีๆเนาะอันนี้จะเป็นมันจะมีน้องน้ำเป็นบางบอนเนาะแล้วก็มีห้วมีน้ำไล่ตามทางแบบนี้เลยอันตอนนี้เฮากะเกาวเข้าสูบานผ้าสร้างแล้วเนาะยักษ์ห่าวันนี้เขาขึ้นได้จังได้เนาะตอนฟาร์มที่รดมากกับเกือบลมเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ปิ่นตนยามแหลงเนาะอาการยามแหลงประสาทส่นยูบานกะไปส่วนไปนาไปไ้ห้าหมาเนาะอาการย่างไปตามทางแบบนี้เลยน,นี่นี่เป็นเด็กหน่อยม้งเนาะทุกคนแที่วนี้จะเป็นบานข้องสนเผาม้งซูเป็นส่วนใหญ่เนาะอูเมียนหรือว่าคนหลาวจะบอยมีพอปันได้เนาะจะเป็นม้งเป็นส่วนใหญ่ ซ่องค้างทางเป็นแบบนี้เลยเนาะกับปุกมากมายปูกต้นไม้ปู๊กกล้ยตามประมาณนี้เนาะนี่ทุกคนเบื้องเลยทางบ้านฟาร์มล่างฝนตกเนาะบรรยากาศล่างฝนตกจะมีนำไล่ตามทางเนาะล่ะกะัเป็นทางเสาะทางเจือนเป็นบางบบนเนาะตัวน,นี้นี่จะเป็นเหง,งนะื่อม้งเนาะเป็นแบบเหงือนดินคือสมัยแต่เก่าเนาะแต่ว่าบางบบนบางล่างกับเป็น วิลาแล้วนะปูพูนปูซีหมังนี่นี่จะเป็นเหือนที่เขาจเจ้าแปลงมหมาไมเนะที่ร่างขายอย่างไม่ๆ้นี่ก็คือเขาแปลงมหมาไมเนะทุกคนอันนี้ก็คือเข้าดัดเข้าแปลงเข้าเปลี่ยนยา้าร่างขาเนะแล้วกะ็นี่นี่กาไก่สิสุดบานผ้า้างแล้วเนาะทุกคนนี่เลยจะมีน้ำให้ตามถางนะังเนาะน้ำฝนจะเป็นแบบน,นี้เลยเดอนี่นี่เลยนะ อยู่ทางน้านี่จะเป็นทางซ้ามแยกเนาะทุกคนซ้ามแยกเนี่ยบนปตายใญ่ๆทัานจะเป็นปลายโค้งหงงานซีมังเนาะทุกคนอยู่บ้านฟาร์มก็จะมีโหงมูโมฮีนหงงานซีมังหลักกับไปทางห้วยแกงจะมีเคื่อนไฟฟ้าเนาะทุกคนแต้มืน่นีฟาร์มบัวรีพาทุกคนไปทางนั้นเนาะฟาร์มผาทุกคนไปทางบ้านห้วยดกนี่เลยเนาะตอนนี้ก็คือกาวเข้าสู่บ้านห้วยดกแล้วเนาะนี่ทุกคนเบิ้งคุ้มเบิ้ง คุ้มบ่งน้อเนาะนี่ก่อนจะเป็นทางไปบ้านห้วยดกเนาะอันนี้จะคือหน่วยผ้าผ้าสางเลยทุกคนนี่เลยเนาะกำลังมีมอก้นหมอกงามๆเนาะฝนตกเศร้าแล้วก็เลยมีมอกแบบนี้ปกติถ้าพวกมีมอกเนาะแทบๆทบีมีมอกปกคลุมหันจะเป็นให้เป็นส่วนของประชาชส,ะสอยูแทบบานนี้เนาะทุกคนนี่เลยเนาะก็กำลังขาดกำลังไขหนาเนาะทุกคนอันนี้ก็คือนาของประชาชนอนยู แคมทางเนาะนี่เลยภ่าบรรยากาศสดซื่นเย็นดีขนาดเลยตัวนี้นี่จะเป็นรถไถซิงเนาะทุกคนอันนี้ก็คือรถซิงหรือว่ารถไถซิงเนาะแท่บานฟาร์มเอื่นแล้วนีแต่ว่าบูงัวถังอื่นเข้าเอื่นจังได้เนาะทุกคน ทุกคนมาเที่ยวมาสมวิวธรรมศาสตร์บางฟาร์มเนาะแต่ว่าตอนนี้นี้กำลังเก่าเขาสู้บางห้้ยดกเส้นทางจะเป็นทางมีคุ้มประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือกำลังท่ามเด็กน้อยเนาะว่าท้าให้มาห้ามให้อยู่บนนี้เนาะแต่ว่าเด็กน้อยกับบดตอบเนาะเพราะว่า ทาวหน้าซี้ยานและการบอลึงเคยนะทุกคนอันนี้ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นต้นไม้ซักเนาะทางหน้าฮันจะเป็นบอนที่เขาเจาใส่โอแล้วเนาะแต่ว่าโอน่าจะพังเรามันกลยเป็นคุ้มเป็นน้ำไล่พนบบนันไปมีเลยอันนี้ก็คือบอนน้ำโสไลยูแคมทางเนาะทุกคนทางหน้าฮันจะเป็น ส่วนมันตนุเนาะอันนั้นก็คือส่วนมันตนเข้าเจ้าปูคุดเข็มทางเนาะส่วนขาเจ้าอยู่เข็มทางแล้วนี้ก็จะเป็นทางแย,ย่ทางแย่ยเขาส่วนเข้าคือกันเนาะกลางทางจะมีคุ้มมีน้ำไล่เบบนี้เลยเนาะเพราะว่าฝนตกห้ากระเสาไปเลยมีทางเบบนี้เนาะอันนี้แม่น,น้ำเแบบนี้เลยเบิงทุขนแหงมาแหงไกลโมกเนาะ แห่งสัมผัสมอกเนาะทางหน้านี่ก็จะอันนี้นี้จะเป็นเหวนข้าเจ้านมาปลูกอยู่นี้อยู่กับธรรมชาติแบบซิวๆเลยเนาะบนนี้ก็จะเป็นส้วนงวงขคองข้าเจานะ้าเนาะนี่เลยก็จะออมเอาแล้วกันเหลียงงวงอยู่ทางไหนนี่เลยเนาะอันนี้ก็คือข้าเจา้านะสิไปหน้าไปส้วนหมาเนาะแล้วรถขาประกอบหลดอยู่เนาะทุกคน ทางน้านี้ที่เฮาเห็นล่งางคาสีแดงๆนี้จะเป็นบานหวยดกเนาะเบิง่งมีน้องมีบวกยืนฮีอันใหญ่ประเลิ่มปเลิเลยเนาะนี่เลยฟาร์มกะทีหลดไปเอาไว้ว่างๆฟาร์มจะพาทุกคนไปเที่ยวไปชมพาบรรยากาศในบานบานวยดกเนาะทุกคนตัวน,นี้ก็คือจอดรถอยู่ถึงหัวบานเลยเนาะทุกคนพาชมผ่าเบิง่งวิวอยู่ เทิงบานเว้ยดกนักอดีมีวิวงามีคูมีผ้าแลวก็มีทงไทยทงหนาเนาะลวก็มีส่วนซาลีตัวนี้จะเป็นซาลี่เข้านาะทุกคนงามคาราเลยซาลีก่กาลังคืนงามเนาะอันบนเข้าๆหันก็จะเป็นง,งานสีมังเนาะเขาเบึงรเยะไ,ไกลอันนี้ก็คือมุมที่ฟ้ามจะทายอมพอทางมืดน,นี้เลยเนาะให้ทุกคนได้เบิองนะคะตัวนี้เขากําลังสีกี้รดกลับเพื่อนแล้วเนาะ หลุดข้าเจ้ากับผีได้ทำซวยกันเนาะทำซวยกันไปแบบนี้เลยทุกคนฟาร์มกะทีหลดนำกลนเะนาะวันนี้ก็จะเป็นป้ายเนาะนำหนานำฝ้ายที่เข้ากอไว้ปล่อยเส้นนำหนาข้าจานะ้าเนาะเร็ว แล้วเฮาก็าพากันกลับนอกทุกคนเบิ่งวิวธรรมศาสตร์อยู่ถึงพาะสานเนาะมองภูคุ่มง,งามขนาดเลยแห่งเบิ่งแห่งซึ้นใจเนาะเป็นภาพธรรมศาสตร์ที่ซือซึ้นใจอิลี่นอทุกคนตามเดียวเบิ่งแหลกักกรหัวซึกมีความสุดป,ปอดโป่งกับธรรมศาสตร์เนาะทางหน้านี้ก็เป็นข้าวเจ้าค่ายลำใหญ่เนาะ คายกันเว็บนี้เลยเนาะทุกคนขี่รถพาไปแล้วก็พาคานลัดแล้วก็พากันซื้อเวบนี้เลยนะ,นะ,นะนบบนเวนะ็บน่าเสบขนาดเลยลำใหญ่แต่ว่าฟาร์มกาโบไดซือนะ้อเนาะทุกคนฟาร์โบไดจะเบ่งสัมเนานะนี่เลยกะซีลองขี่ให้ทุกคนเบ่งเนาะเวลาข้ามน้ำข้ามบวกเบ่งนี่เลยทุกคนจับไปเลยนะนี่ คักๆแบบนี้แหละข้ามนําไปแล้วก็รถบ่มีแฮงก็เลยได้เปลี่ยนเลยมนบรรยากาศดีขนาดนี้เนาะ นี่เลยนะเ่าก็กลับมาโหดบอลลดซิงเมื่อกี้แล้วอันนี้ก็คือลดซิงนะก็เจ้าคุณโฮจักนะก็เจ้าก็เลยทักทายกับฟาร์มฟาร์มก็เลยทัทกทายกับเข้านะจากเด็กจากหน่อยแล้วฟาร์มกลับไปนี่เลยนะภาพช่วยๆงามภาพบรรยากาศ สำหรับคลิปนี้กับบไดมี่ย่งงไร่เนาะทุกคนฟาร์มก็พาทุกคนมาเทีย่ยวมาสมบึงพาบรรยากาศข้างทางแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านข้องฟาร์มเนาะเอาไว้ว่างๆฟาร์มจะเลาะจะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะว่าบ้านฟาร์มมีย่งแดงสำหรับคลิปนี้กาโบไดมี่ย่งไรเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแส์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเจอกันคลิปต่อไปบายบาย